ทำไมเงินบาทถึงแข็ง หรือมันแข็งเพราะใครกันแน่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาเปิดข่าวแล้วเห็นคำว่าค่าเงินบาทแข็ง หลายคนอาจแค่พยักหน้าว่าเป็นเรื่องดีต่อประเทศ แต่ในความจริง เบื้องหลังของการแข็งค่า มันไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจไทยแข็งแรงอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจเสมอไป มันคือภาพสะท้อนของกระแสเงินทุนที่ซ่อนอยู่ในระบบการเงินโลก ผม Money Journey อยากเริ่มต้นด้วยคำถามตรงๆว่าทำไมเงินบาทจึงเคลื่อนไหวแรงขนาดนี้ ทั้งที่เศรษฐกิจไทยยังเต็มไปด้วยปัญหา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าปัจจัยที่ขับเคลื่อนค่าเงินบาท ไม่ใช่เพียงตัวเลขเศรษฐกิจภายใน แต่ยังรวมถึงการตัดสินใจของนักลงทุนต่างชาติ ความคาดหวังต่อดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ และสถานการณ์เศรษฐกิจโลกทั้งหมด โลกการเงินเหมือนมหาสมุทรขนาดใหญ่ ที่มีกระแสน้ำไหลเวียนตลอดเวลา ถ้าอยู่ๆเงินทุนไหลเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ค่าเงินบาทก็เหมือนถูกผลักให้แข็งค่าขึ้นทันที คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าบางครั้งแค่การตัดสินใจของกองทุนต่างชาติ ที่ถือพันธบัตรรัฐบาลไทย หรือการซื้อหุ้นไทยในตลาดหลักทรัพย์ ก็สามารถทำให้เงินบาทแข็งแรงได้ โดยไม่เกี่ยวกับว่าคนไทยกินดีอยู่ดีขึ้นจริงหรือไม่ คือความเข้าใจผิดที่ว่าเงินบาทแข็งเท่ากับเศรษฐกิจไทยดี ความจริงแล้วไม่เสมอไปเลย ความน่าจะเป็นที่เงินบาทแข็งเพราะปัจจัยภายในแท้ๆ มีไม่ถึงครึ่ง แต่เกือบ 70% ของการแข็งค่า มาจากปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายเงินทุนจากต่างชาติ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อธนาคารกลางสหรัฐประกาศลดดอกเบี้ย นักลงทุนก็เทเงินออกจากดอลลาร์สหรัฐ มาหาผลตอบแทนในประเทศที่ยังมีดอกเบี้ยสูงกว่า เช่น ไทย อินโดนีเซีย หรือเวียดนาม นี่คือเหตุผลสำคัญที่เงินบาทแข็งค่าในบางช่วง ทั้งที่ตัวเลขเศรษฐกิจในประเทศยังอ่อนแอ การท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นเต็มที่ หนี้ครัวเรือนยังสูง และการส่งออกยังติดลบ คนไทยหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมเงินบาทแข็ง ทั้งที่ชีวิตจริงไม่ได้ดีขึ้นเลย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เงินบาทแข็ง มันสร้างผู้ชนะและผู้แพ้ในเวลาเดียวกัน นักลงทุนต่างชาติยิ้มออกเพราะกำไรเพิ่มขึ้น ผู้นำเข้าก็ได้ต้นทุนถูกลง แต่ผู้ส่งออกกลับร้องโอดครวญเพราะสินค้าของเขาแพงขึ้นในสายตาต่างชาติ ค่าเงินบาทเหมือนกับเหรียญสองด้าน ฝั่งหนึ่งคือความได้เปรียบของกลุ่มทุนและผู้นำเข้า แต่อีกฝั่งคือความเสียเปรียบของผู้ประกอบการส่งออก และแรงงานที่พึ่งพาการผลิตเพื่อขายต่างประเทศ ถามว่าฝั่งไหนสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยมากกว่าคำตอบคือทั้งคู่มีน้ำหนัก แต่ผู้ส่งออกถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่สร้างรายได้เข้าประเทศมหาศาล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่ารายได้จากการส่งออกคิดเป็นเกือบ 70% ของ GDP ไทย เมื่อค่าเงินบาทแข็งขึ้นเพียง 1 บาทต่อดอลลาร์ สินค้าส่งออกมูลค่าหลายแสนบาทอาจสูญเสียความสามารถในการแข่งขันทันที ความเสียหายนี้ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ แต่หมายถึงการลดกำไรของบริษัท การเลิกจ้างแรงงาน และการปิดโรงงาน แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น ทวิสต์ที่ซ่อนอยู่คือ ค่าเงินบาทแข็งอาจไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แต่บางครั้งถูกเร่งเร้าโดยนักลงทุนเก็งกำไรค่าเงิน กลุ่มที่มีอำนาจทุนมหาศาล สามารถทุ่มซื้อขายเงินบาทเพื่อตักตวงกำไรจากความผันผวน และพวกเขาไม่ได้สนใจเลยว่า ภาคการส่งออกหรือแรงงานไทยจะเดือดร้อนแค่ไหน แล้วเราจะทำอย่างไรต่อดี คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งแรกที่ควรทำคือ แยกให้ออกว่าเงินบาทแข็งเพราะอะไร ถ้าแข็งเพราะเศรษฐกิจจริงแข็งแรง แบบนี้ถือว่าดีต่อประเทศ แต่ถ้าแข็งเพราะเงินทุนเก็งกำไรเข้า เราต้องระวัง เพราะเมื่อใดที่เงินไหลออก ค่าเงินบาทอาจอ่อนค่าหนักทันทีจนตลาดปั่นป่วน อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเงินบาทแข็งคือเรื่องดีเสมอไป เราต้องเรียนรู้วิธีอ่านเกมค่าเงิน เข้าใจปัจจัยทั้งในและนอกประเทศ รู้ว่าใครได้ประโยชน์และใครเสียหาย เพื่อจะไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมที่คนไม่กี่กลุ่มกำลังเล่นอยู่บนหลังคนไทยทั้งประเทศ ผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปต่อในตอนหน้าว่า ใครคือกลุ่มที่ยิ้มกว้างที่สุดเมื่อเงินบาทแข็ง และเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ รอติดตามได้เลยครับ
ใครยิ้มออกเมื่อเงินบาทแข็ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่ได้ยินข่าวว่า ค่าเงินบาทแข็งค่า จะมีบางกลุ่มที่ยิ้มกว้างทันที ราวกับได้ของขวัญจากฟ้า ทั้งที่อีกหลายกลุ่มกำลังเจ็บปวดอยู่เบื้องหลัง ภาพนี้สะท้อนความจริงว่า ค่าเงินบาทไม่เคยทำให้ทุกคนได้ประโยชน์เท่ากัน วันนี้ผม Money Journey จะเล่าให้ฟังอย่างเป็นระบบ ว่ากลุ่มไหนคือผู้ชนะตัวจริง และทำไมพวกเขาถึงได้เปรียบเมื่อเงินบาทแข็ง คนส่วนใหญ่เชื่อว่าค่าเงินบาทแข็งหมายถึงประเทศเข้มแข็ง แต่ความจริงแล้ว ผู้ได้ประโยชน์จริงคือกลุ่มที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการแลกเปลี่ยนเงินตรา การลงทุนระหว่างประเทศ และการนำเข้าสินค้า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาค่าเงินบาทแข็ง คนที่ออกเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ จะได้ประโยชน์ทันที เพราะเงินไทยมีค่ามากขึ้นเมื่อแลกเป็นเงินเยน เงินยูโร หรือแม้แต่เงินดอลลาร์สหรัฐ นักท่องเที่ยวไทยคือกลุ่มแรกที่ได้ประโยชน์ชัดเจน สมมุติว่าปกติคุณผู้ฟังแลกเงินเยน 100,000 เยน เคยใช้เงินไทย 30,000 บาท แต่พอเงินบาทแข็งขึ้น อาจใช้เพียง 27,000 บาท ต่างแค่ 3,000 บาท แต่มีผลต่อค่าใช้จ่ายของนักเดินทางจำนวนมหาศาล ในแต่ละปีนี่คือสาเหตุที่เวลาค่าเงินบาทแข็ง มักจะมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศออกมาอย่างต่อเนื่อง เพราะเอเจนซี่และสายการบินรู้ดีว่า คนไทยมีกำลังจับจ่ายมากขึ้น กลุ่มที่ 2 คือผู้นำเข้า ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่นำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ เครื่องจักร หรือแม้แต่วัตถุดิบการผลิต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อเงินบาทแข็ง ต้นทุนการนำเข้าสินค้าลดลงทันที สมมุติว่านำเข้าเครื่องจักรจากญี่ปุ่น มูลค่า 1 ล้านเยน จากเดิมต้องจ่าย 300,000 บาท แต่พอเงินบาทแข็ง จ่ายเพียง 270,000 บาท บริษัทเหล่านี้จึงได้กำไรเพิ่มขึ้น หรือต้นทุนถูกลง โดยไม่ต้องทำอะไรเลย อีกกลุ่มที่ยิ้มออกอย่างเงียบๆ คือผู้กู้เงินสกุลต่างประเทศ เช่น บริษัทที่ออกพันธบัตรเงินดอลลาร์ ถ้าเงินบาทแข็ง ภาระหนี้ที่ต้องชำระกลับลดลงโดยอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่นหนี้1ล้านดอลลาร์ เดิมอาจต้องจ่าย 35 ล้านบาท แต่เมื่อเงินบาทแข็งเหลือ 32 บาทต่อดอลลาร์หนี้ลดลงทันตา บริษัทจึงได้ประโยชน์ในงบการเงิน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนต่างชาติก็เป็นอีกกลุ่มที่ยิ้มกว้าง เวลาเงินบาทแข็งค่า เพราะเวลาพวกเขานำเงินกลับประเทศ จะได้กำไรเพิ่มขึ้น สมมุติลงทุนไทยแล้วได้กำไรอยู่แล้ว พอเงินบาทแข็ง พวกเขาได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง แบบนี้เรียกว่ากำไรซ้อนกำไร นักลงทุนต่างชาติที่มองค่าเงินเป็นปัจจัยสำคัญ จึงเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของเงินบาทอย่างใกล้ชิด กลุ่มที่ได้ประโยชน์มักจะเป็นกลุ่มทุนใหญ่ นักลงทุนต่างชาติ หรือผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูง ส่วนกลุ่มที่เสียประโยชน์กลับเป็นภาคการส่งออก ที่มีแรงงานจำนวนมากพึ่งพา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความน่าจะเป็นที่เงินบาทแข็ง แล้วกระทบเชิงบวกต่อทั้งประเทศนั้นต่ำมาก เพราะระบบเศรษฐกิจไทยพึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก เงินบาทแข็งทำให้บางภาคส่วนได้โอกาสมากกว่าที่คิด เช่น นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางออกนอกประเทศเพิ่มขึ้น ผู้นำเข้ามีแรงจูงใจลงทุนในเครื่องจักรใหม่ และบริษัทที่กู้เงินต่างประเทศ มีความสามารถชำระหนี้ดีขึ้น ปรากฏการณ์นี้สร้างภาพลวงตาว่าเศรษฐกิจโดยรวมกำลังฟื้นตัว แต่ในความจริงแล้วมันคือการได้เปรียบเพียงบางกลุ่ม ที่คุณผู้ฟังอาจไม่เคยรู้คือ บางครั้งรัฐบาล หรือผู้มีอำนาจก็ใช้เงินบาทแข็งเป็นเครื่องมือทางการเมือง หากค่าเงินบาทแข็งในช่วงก่อนการเลือกตั้ง จะถูกนำเสนอว่าเศรษฐกิจมั่นคง เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ทั้งที่ในมุมลึกๆแล้ว ผู้ส่งออกกำลังเจ็บหนัก และแรงงานจำนวนมากกำลังเสี่ยงตกงาน การแข็งค่าของเงินบาทจึงไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นเกมเชิงยุทธยุทธที่ซ่อนอยู่ในเบื้องหลัง คำถามคือ เราควรทำอย่างไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า คนธรรมดาสามารถใช้โอกาสจากเงินบาทแข็งได้หลายทาง เช่น ถ้ามีแผนไปต่างประเทศ ควรรีบแลกเงินช่วงที่เงินบาทแข็ง หากคุณทำธุรกิจนำเข้า ควรใช้จังหวะนี้เพื่อลดต้นทุน หรือสต็อกวัตถุดิบล่วงหน้า ส่วนใครที่ลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศ อาจต้องระวังเพราะการแข็งค่าของเงินบาททำให้กำไรจากการลงทุนในต่างประเทศหดตัวลง อย่ามองค่าเงินบาทแข็งแค่เป็นข่าวผ่านๆ แต่ให้คิดเสมอว่ามันคือโอกาสสำหรับบางคน และคือความเสี่ยงสำหรับอีกหลายคน หากคุณผู้ฟังเป็นผู้บริโภคที่อยากเดินทาง ค่านำเข้าถูกลงคือจังหวะทอง แต่ถ้าเป็นนักลงทุนหรือนักธุรกิจส่งออก ต้องเรียนรู้วิธีป้องกันความเสี่ยงด้วยสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการเคลื่อนไหวค่าเงิน ตอนนี้เราจึงเห็นชัดแล้วว่า เบื้องหลังคำว่าเงินบาทแข็ง มีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา ตอนหน้าผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปดูอีกด้าน ว่าใครคือผู้ที่ต้องร้องไห้หนักที่สุดทุกครั้ง ที่เงินบาทแข็ง และผลกระทบที่แท้จริงของเศรษฐกิจไทยคืออะไร รอติดตามได้เลยครับ
ใครเจ็บหนักจากเงินบาทแข็ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่มีคนยิ้มออกเพราะเงินบาทแข็งค่า ก็ต้องมีใครบางคนที่ร้องไห้หนักไม่แพ้กัน และกลุ่มที่เจ็บปวดที่สุดก็คือผู้ส่งออกไทย รวมถึงแรงงานนับล้านชีวิตที่ทำงานอยู่ในภาคการผลิตที่พึ่งพาตลาดต่างประเทศ เริ่มจากโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า รายได้หลักของประเทศไทยมากกว่า 60-70% มาจากการส่งออกสินค้า ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูป ยางพารา รถยนต์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ หรือสินค้าเกษตร เมื่อค่าเงินบาทแข็งขึ้น แม้เพียง 1 บาทต่อดอลลาร์ ก็สามารถทำให้ผู้ส่งออกสูญเสียรายได้มหาศาลทันที เพราะสินค้าของเรากลายเป็นของแพงในสายตาต่างชาติ ค่าเงินบาทแข็ง หลายคนเข้าใจว่ามันหมายถึงประเทศแข็งแรง แต่ในความเป็นจริง มันคือฝันร้ายของผู้ประกอบการส่งออก โดยเฉพาะกลุ่ม SME ที่ไม่สามารถทำสัญญาซื้อขายเงินตราล่วงหน้า เพื่อป้องกันความเสี่ยงได้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า SME จำนวนมากไม่มีเครื่องมือทางการเงินมาช่วยคุ้มครองเหมือนบริษัทข้ามชาติ จึงต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงเต็มๆ ผู้ส่งออกต้องเลือกระหว่างลดกำไรหรือขึ้นราคาสินค้า หากเลือกขึ้นราคา สินค้าก็จะขายยากขึ้นในตลาดโลก ถ้าเลือกกดราคาก็จะเหลือกำไรน้อยจนแทบไม่พอเลี้ยงกิจการ ความน่าจะเป็นที่ผู้ส่งออกจะเจ็บตัวหนักจึงสูงมาก โดยเฉพาะช่วงที่เงินบาทแข็งยาวนานต่อเนื่อง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตัวเลขจากธนาคารแห่งประเทศไทยเคยระบุว่า ทุกๆการแข็งค่าขึ้น 1 บาทต่อดอลลาร์ รายได้จากการส่งออกหายไปนับแสนล้านบาท ผลกระทบนี้สะเทือนตั้งแต่บริษัทใหญ่ไปจนถึงโรงงานย่อยๆ แรงงานในสายการผลิตจำนวนมาก จึงเสี่ยงต่อการถูกลด OT ลดโบนัส หรือแม้แต่กระทั่งถูกเลิกจ้าง และไม่ใช่แค่ภาคส่งออกเท่านั้นที่เจ็บ ภาคการท่องเที่ยวไทยก็โดนหางเลขไปด้วย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเมื่อเห็นค่าเงินบาทแข็ง ก็รู้สึกว่าการมาเที่ยวไทยแพงขึ้น ห้องพักที่เคยราคาถูกก็ดูสูงขึ้นในสายตาของเขา ของกินของใช้และบริการต่างๆ ดูไม่คุ้มค่าเหมือนเดิม ส่งผลให้จำนวนคนเดินทางเข้ามาอาจชะลอตัวลง ผลเสียเหล่านี้ซึมเข้าสู่ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร และแรงงานบริการอีกนับแสนคน การแข็งค่าของเงินบาทสร้างความได้เปรียบให้บางกลุ่ม แต่ก็เป็นต้นเหตุของความเสียหายเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของไทย ความน่าจะเป็นที่ประเทศทั้งประเทศจะได้ประโยชน์สุทธิจากเงินบาทแข็งนั้นต่ำมาก เพราะผลลบที่ถาโถมใส่ภาคส่งออกและท่องเที่ยวมีน้ำหนักมากกว่า บางครั้งการแข็งค่าของเงินบาทไม่ได้เกิดจากเศรษฐกิจไทยเข้มแข็งจริง แต่เป็นเพียงเงินทุนเก็งกำไรที่ไหลเข้ามาอย่างฉับพลัน เมื่อกลุ่มทุนเหล่านี้ถอนเงินออกไป ค่าเงินบาทก็อ่อนตัวลงอย่างรวดเร็ว ทิ้งซากความเสียหายให้ผู้ประกอบการไทยที่ไม่มีเวลาปรับตัว การแข็งค่าและอ่อนค่าที่รุนแรงแบบนี้ สร้างความไม่แน่นอนที่น่ากลัวกว่าตัวเลขใด ๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ผู้ประกอบการไทยจำเป็นต้องหาวิธีป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาซื้อขายเงินตราล่วงหน้า การกระจายตลาดส่งออกไปหลายประเทศเพื่อลดความเสี่ยง หรือการเพิ่มมูลค่าในสินค้า แทนการพึ่งพาเพียงราคาที่แข่งขันกับคู่แข่งสำหรับคนทั่วไป การเข้าใจผลเสียของเงินบาทแข็งก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะจะทำให้เรามองเห็นสัญญาณเตือนทางเศรษฐกิจ เช่น ถ้าเงินบาทแข็งยาวนาน เราอาจเห็นข่าวการเลิกจ้างจากโรงงาน หรือการส่งออกที่หดตัว ซึ่งทั้งหมดล้วนมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคนไทย อย่าหลงเชื่อเพียงตัวเลขเงินบาทเท่านั้น แต่ให้คิดเสมอว่าตัวเลขเหล่านี้เชื่อมโยงกับชีวิตจริงอย่างไร ถ้าเราเป็นผู้ส่งออกต้องเตรียมรับมือ ถ้าเราเป็นแรงงานต้องติดตามสถานการณ์เพื่อปรับตัว และถ้าเราเป็นผู้บริโภคก็ต้องเข้าใจว่าความผันผวนนี้สามารถกระทบราคาสินค้าและโอกาสการทำงานได้อย่างไร ผม Money Journey อยากฝากไว้ว่า ค่าเงินบาทแข็งไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเสมอไป มันคือสัญญาณเตือนว่าบางคนได้ แต่หลายคนกำลังเสียอย่างหนัก ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่า เกมเบื้องหลังที่แท้จริงของค่าเงินคืออะไร ใครกันแน่ที่มีอำนาจเขย่าค่าเงินบาทให้ขึ้นหรือลงตามใจ และทำไมคนธรรมดาจึงต้องรู้ทันเกมนี้
เกมซ่อนเร้นของนักลงทุนค่าเงิน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ค่าเงินบาทที่แข็งหรืออ่อนในแต่ละวัน อาจไม่ได้สะท้อนความแข็งแรง หรือความอ่อนแอของเศรษฐกิจไทยเสมอไป แต่บางครั้งเป็นผลจากเกมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของนักลงทุนที่มีอำนาจมหาศาล นักลงทุนเหล่านี้ไม่ได้สนใจชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงาน หรือผู้ประกอบการไทย พวกเขามีเป้าหมายเดียว คือกำไรจากความผันผวนของค่าเงิน ตลาดการเงินโลกในปัจจุบันเต็มไปด้วยเงินทุนเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนที่รวดเร็วมาก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ปริมาณการซื้อขายค่าเงินในตลาดโลกต่อวัน สูงกว่ามูลค่าการค้าระหว่างประเทศทั้งปีซะอีก นี่หมายความว่าค่าเงินบาทวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพราะเราส่งออกหรือนำเข้ามากขึ้นหรือน้อยลง แต่เพราะนักลงทุนกองทุนขนาดใหญ่เพียงไม่กี่ราย ตัดสินใจกดปุ่มซื้อขาย สิ่งที่ดูเหมือนเศรษฐกิจไทยแข็งแรงจากค่าเงินบาทแข็ง อาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากกระแสเงินทุนเก็งกำไรไหลเข้ามาในระยะสั้น
นักลงทุนต่างชาติอาจเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทย เพราะดอกเบี้ยสูงกว่าประเทศอื่น หรือเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้น เพื่อหากำไรจากส่วนต่างราคา แต่เมื่อถึงจุดที่พวกเขาได้กำไรเพียงพอ เงินก็จะไหลออกทันทีทำให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงอย่างรุนแรง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความผันผวนนี้ทำให้ผู้ประกอบการไทยเจ็บปวดอย่างมาก เพราะไม่สามารถวางแผนระยะยาวได้ กองทุน hedge fund ขนาดใหญ่ทั่วโลก มักมีบทบาทสำคัญในการขยับค่าเงิน พวกเขามีเงินทุนระดับหลายพันล้านดอลลาร์ และสามารถสร้างแรงซื้อหรือแรงขายจำนวนมากในเวลาอันสั้นเพื่อเขย่าค่าเงิน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เหตุการณ์ค่าเงินบาทวิกฤตในอดีต เช่น วิกฤตต้มยำกุ้งปี 2040 มีจุดเริ่มต้นจากการโจมตีค่าเงินบาทโดยกลุ่มนักเก็งกำไรระหว่างประเทศ แม้เวลาจะผ่านมานาน แต่รูปแบบการเล่นเกมยังคงเดิม ค่าเงินบาทวันนี้ยังตกเป็นเป้าหมายของนักลงทุนที่มองเห็นโอกาสเก็งกำไร พวกเขาสามารถสร้างแรงกดดันทั้งขาขึ้นและขาลง ค่าเงินบาทแข็งเกินจริง ก็เพื่อให้สามารถขายทำกำไรภายหลัง ค่าเงินบาทอ่อนเกินจริง ก็เพื่อซื้อกลับในราคาที่ถูกลง เหมือนเกมที่มีผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลัง และคนไทยจำนวนมาก เป็นเพียงผู้โดยสารในรถไฟที่ถูกลากไปโดยไม่รู้ทิศทาง ความน่าเป็นไปได้ที่ค่าเงินบาทแข็งเพราะปัจจัยจริงในประเทศ เช่นการส่งออกเติบโต หรือเศรษฐกิจแข็งแรง มีไม่ถึง 40%ส่วนที่เหลือมากกว่าครึ่ง มาจากการเคลื่อนไหวของเงินทุนโลก และการเก็งกำไรในตลาดการเงิน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถตีความค่าเงินบาทแข็ง เป็นสัญญาณดีเสมอไป แล้วคนธรรมดาอย่างเราจะทำอย่างไรดี ในเมื่อเกมนี้ถูกเล่นด้วยผู้เล่นที่มีเงินมหาศาลคำตอบคือเราต้องรู้ทันและเข้าใจกลไก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนรายย่อยและผู้ประกอบการ สามารถใช้เครื่องมือทางการเงินเพื่อป้องกันความเสี่ยง เช่นการทำสัญญาซื้อขายเงินตราล่วงหน้า หรือการกระจายการลงทุนไปหลายสกุลเงิน เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเกมนี้โดยสิ้นเชิง อย่ามองค่าเงินบาทแข็งเพียงมิติเดียว แต่ให้ตั้งคำถามเสมอว่ามันแข็งเพราะอะไร ถ้าแข็งเพราะเศรษฐกิจจริง แสดงว่าเรากำลังเดินมาถูกทาง แต่ถ้าแข็งเพราะเกมเก็งกำไร ก็ต้องระวังว่าหลังจากนี้อาจเกิดความผันผวนรุนแรงได้ทุกเมื่อ ผม Money Journey อยากสรุปให้คุณผู้ฟังเห็นว่า ค่าเงินบาทไม่ใช่เพียงตัวเลขที่รายงานในข่าว แต่มันคือสมรภูมิที่ผู้เล่นระดับโลกกำลังแย่งชิงผลประโยชน์ และผลของเกมนี้อาจส่งตรงถึงชีวิตประจำวันของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่า แล้วเราคนไทยควรใช้โอกาสและรับมือกับเงินบาทแข็งอย่างไร เพื่อไม่ให้ใช่แค่ผู้ตาม แต่กลายเป็นผู้เล่นที่รู้ทันเกม
เงินบาทแข็ง ใครควรระวัง ใครควรใช้โอกาส คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่ค่าเงินบาทแข็งขึ้น มันเหมือนประตูสองบานที่เปิดพร้อมกัน บานหนึ่งคือโอกาสสำหรับบางกลุ่ม แต่อีกบานคือความเสี่ยงร้ายแรงที่พร้อมจะปิดใส่หน้าอีกหลายฝ่าย ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่เคยแยกให้ออกว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าประตูบานไหน วันนี้ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังมามองให้ทะลุว่า ใครควรใช้จังหวะเงินบาทแข็งให้เป็นประโยชน์ และใครต้องระวังให้มากที่สุด คนทั่วไปมักคิดว่าเงินบาทแข็งคือเรื่องดีทั้งหมด เพราะฟังดูเหมือนประเทศเรามั่นคง ค่าเงินมีเสถียรภาพ แต่ความจริงแล้วผลกระทบไม่ได้กระจายอย่างเท่าเทียม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในทางเศรษฐกิจ ความน่าจะเป็นที่ค่าเงินบาทแข็งแล้วส่งผลดีต่อทุกภาคส่วน มีไม่ถึง 30%เพราะประเทศไทยยังพึ่งพาการส่งออกเป็นรายได้หลัก เมื่อส่งออกเจ็บหนัก ประเทศก็หลีกเลี่ยงความเสียหายได้ยาก ในขณะที่นักท่องเที่ยวไทยและผู้นำเข้ามีความสุข ผู้ส่งออกและแรงงานกลับต้องเจ็บปวด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นเพียง 1 บาทต่อดอลลาร์ อาจทำให้ผู้ส่งออกสูญเสียรายได้มหาศาลถึงหลักแสนล้านบาทต่อปี ตรงนี้เองที่ทำให้เศรษฐกิจไทยดูเหมือนมีเสถียรภาพ แต่ภายในกลับบอบช้ำ ถ้าเรามองลึกลงไปทีละกลุ่ม เราจะเห็นภาพที่แตกต่างกันชัดเจนสำหรับนักท่องเที่ยวไทย เงินบาทแข็งคือโอกาสทองที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายถูกลงของที่ซื้อกลับมาถูกลงด้วย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่การท่องเที่ยวขาออกของไทย มักเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เงินบาทแข็ง ผู้นำเข้าก็เป็นอีกกลุ่มที่ควรใช้โอกาสนี้เต็มที่ เพราะต้นทุนวัตถุดิบ เครื่องจักรและสินค้านำเข้าทั้งหมดลดลงทันที นี่คือจังหวะที่บริษัทสามารถสต็อกของ หรือปรับปรุงสายการผลิตโดยไม่ต้องใช้เงินมากเท่าเดิม แต่ในขณะเดียวกัน นักลงทุนที่มีพอร์ตลงทุนในต่างประเทศต้องระวัง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าเงินบาทแข็งกำไรจากการลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศจะหดตัวทันที เพราะเวลาแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้วมูลค่าน้อยลง ค่าเงินบาทแข็งไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางกลยุทธ์ที่ผู้มีอำนาจใช้กำหนดทิศทางการเมืองและการลงทุน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้งธนาคารกลางเลือกที่จะไม่แทรกแซงค่าเงินบาท เพราะต้องการส่งสัญญาณให้ต่างชาติเชื่อมั่น แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ ผู้ส่งออกไทยต้องรับภาระหนัก และแรงงานหลายภาคส่วนต้องเผชิญชะตากรรมที่ไม่ได้เลือกเอง เราควรทำอย่างไรให้ไม่ตกเป็นผู้แพ้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสำหรับนักลงทุนไทย การใช้เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงอย่างสัญญาซื้อขายเงินตราล่วงหน้าอาจช่วยได้มาก หรือแม้แต่การกระจายการลงทุนไปหลายสกุลเงินก็ช่วยลดผลกระทบสำหรับผู้ประกอบการนำเข้า นี่คือช่วงเวลาที่ควรวางแผนสต็อกสินค้าและลงทุนเพิ่ม ขณะที่ผู้ส่งออกควรเร่งหาตลาดใหม่ ปรับกลยุทธ์เน้นคุณภาพแทนการแข่งขันด้านราคาเพียงอย่างเดียว สำหรับคนทั่วไป วิธีใช้โอกาสจากเงินบาทแข็งคือ การวางแผนการเงินส่วนบุคคล เช่น การท่องเที่ยวต่างประเทศ การซื้อสินค้านำเข้า หรือแม้กระทั่งการชำระเงินสกุลเงินต่างประเทศก่อนกำหนด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การตัดสินใจเล็กๆ แบบนี้ สามารถทำให้คุณได้ประโยชน์โดยตรงจากการเคลื่อนไหวค่าเงิน อย่ามองเงินบาทแข็งเป็นเพียงข่าวเศรษฐกิจ แต่ให้มองมันเป็นสัญญาณในการตัดสินใจของชีวิต ถ้าเรารู้ทันเกมนี้ เราจะไม่ใช่แค่ผู้เฝ้าดู แต่กลายเป็นผู้เล่นที่เลือกได้ว่าจะใช้โอกาสอย่างไร และจะป้องกันความเสี่ยงแบบไหน ผม Money Journey ขอสรุปว่าเงินบาทแข็งไม่ใช่เรื่องดีหรือร้ายอย่างเดียว มันคือภาพสะท้อนที่ซับซ้อน มีทั้งคนได้และคนเสีย และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การที่คุณผู้ฟังรู้จักอ่านเกม รู้จักเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความผันผวนที่เกิดขึ้น โดยที่เราไม่ได้เลือกเอง